น้องแมวมองเราเป็นเจ้าของ แต่ว่ามันมีพฤติกรรมอะไรบ้างล่ะที่เราจะสามารถรู้ได้ ว่าแมวที่เราเลี้ยงมองว่าเราเป็นครอบครัวของมันแล้ว โดยตามพฤติกรรมของแมวนั้นจะเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ดังนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจก่อนเลยนะครับว่าแมวไม่มีสิทธิ์หรือแทบจะไม่มีทางที่จะไปข่วนหน้าใครก่อนโดยเด็ดขาดหากเราไม่ไปบังคับมันจนมากเกินไป ยกตัวอย่างเช่นแมวอาจจะไปหลบแล้ว แต่เราก็เข้าไปเล่นโดยเสมอเลยครับ หรือว่าแมวแบบที่เพิ่งมาใหม่ หรือว่าแมวที่เราไปเล่นบ้านเพื่อนเนาะ เจอปุ๊บเล่นก่อนเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยน้องไม่ชอบนะครับ และน้องจะชอบโดยจะดูพฤติกรรมของคนคนนั้นก่อนว่ากวนมันมากไหม หากใครที่ไม่กวนน้องจะชอบคนนั้นครับ เพราะแมวถือว่าเป็นสัตว์ค่อนข้างที่จะสงวนตัวกันแบบขั้นสุดนะ ดังนั้นหากใครไปยุ่งกับมันก่อน หมายความว่าแมวไม่ชอบนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถแก้ได้ในอนาคตนั่นเอง โดยให้เข้าใจก่อนที่จะเข้าหัวข้อคลิปก็คือว่าแมวไม่ชอบสุงสิงกับใครนั่นเองนะครับผมน้องชอบมีพื้นที่ส่วนตัวเนาะ ดังนั้นเลยอยากให้เข้าใจในหัวข้อนี้ก่อนเป็นหลักนะ แมวไม่สุงสิงกับใคร เน้นย้ำที่ตรงนี้เนาะ ชอบอยู่ใกล้ๆครับ คำว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ย หลังจากที่น้องมองว่าเราเป็นครอบครัวแล้ว จะเดินมาถูตัวเรา จะเดินตามเรา จะมาโดนมือเรา หรืออะไรก็ตามครับ หรือว่าเช่นตัวอย่างเราอาจจะเก็บขี้มันอยู่ น้องก็จะแบบคอยมาคอเคลียร์อยู่ใกล้ๆอะไรเป็นประมาณนั้นนะครับ คือน้องจะมองว่าเราเป็นครอบครัวไปแล้ว นั่นเองนะครับผม ตามไปทุกที่ครับ คำว่าตามไปทุกที่เนี่ยมันมีอยู่2ลักษณะเนาะ ลักษณะที่1ก็คือเดินแบบตามขาเราเลยอะจนเราเตะมันนะครับ อันนั้นเรียกว่าเดินตามนั่นเองนะ อีกแบบหนึ่งก็คือตามแบบเป็นเงาฮะ ตามแบบห่างๆ แบบตามแบบเราไม่รู้ว่ามันตามอ่ะ คือเราเดินไปไกลๆแล้ว แต่มันก็ยังแบบแอบมองเธออยู่นะจ้าแบบไกลๆ <laughs> อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะ ซึ่งแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย การที่พฤติกรรมมันเลยไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ นำของขวัญมาให้ครับ คำว่านำของขวัญอยากให้เข้าใจถึงพฤติกรรมของแมวก่อน ซึ่งตอนแมวอยู่ในป่าเป็นนักล่าเนี่ย แมวมักเอาพฤติกรรมของแม่มันมาหรือบรรพบุรุษนั่นแหละครับ คือหาของกินกลับมาให้กับลูกๆของมัน นั่นแหละครับ คือพฤติกรรมเดียวกันครับ พอเรามามันก็จะนำพฤติกรรมแบบนั้นไปเลยฮะ เอาของกินมาให้เรา แต่ส่วนใหญ่มันเป็นจิ้งจกไม่ก็แมงสาบ ดังนั้นเนี่ยเราคงกินไม่ได้อยู่แล้วเนาะ น้องพยายามเอาหน้ามาใกล้เรามากที่สุดครับ เรียกว่าเป็นการถูระหว่างหน้ากับหน้า เพราะเนื่องจากพฤติกรรมตามธรรมชาตินั้นเนี่ย ปกติแล้วแมวจะไม่จ้องหน้ากันนะ เพราะถ้าจ้องหน้าเรียกว่าเป็นการตีหรือเป็นการแบบขู่ว่าเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะ เป็นการเตือนนั่นเอง แต่ว่ามันมาใกล้หน้าเราเนี่ย มันไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นน้องอยากอยู่ใกล้เรานั่นเองนะครับ การกระพริบตาแบบช้าๆครับ เรียกว่าเป็นการบอกรักตามพฤติกรรมของน้องแมวนะ ซึ่งหากเรามองตามันและมันกระพริบตาหาเราแบบช้าๆนะย้ำช้าๆ นั่นแหละครับ เป็นการบอกความรัก ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ เป็นพฤติกรรมเลียนแบบนั่นเองคือกระพริบตากลับไปได้เลยครับการพูดคุยครับเนื่องจากว่าเป็นอีกหัวข้อหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตลกแมวเนี่ยมันฟังเราไม่รู้เรื่องหรอกใช่ครับแต่แมวฟังจากโทนเสียงของเราได้ครับซึ่งแมวจะรู้เลยว่าอ๋อตอนนี้ไอเนี่ยอารมณ์ดีอารมณ์เสียหรือว่าเป็นคำสั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องรู้ได้นะดังนั้นเนี่ยการพูดคุยบ่อยๆแมวก็ชอบเช่นเดียวกันแต่วงเล็บก่อนนะแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับบางตัวอาจจะรำคาญบางตัวอาจจะชอบคุยกับเราเช่นเราคุยไปมันเงี้ยวกลับ อันนี้คือแปลว่าแมวชอบแต่ถ้าเราคุยแล้วมันเดินหนีแปลว่ามันไม่ชอบดังนั้นตัวนั้นคุณไม่ต้องคุยกับมันก็ได้นะการเลียครับเนื่องจากการเลียเอาแบบพฤติกรรมดั้งเดิมก่อนแม่แมวมักเลียลูกแมวซึ่งเป็นการบอกรักหรือการดูแลหรืออะไรเป็นแนวๆนั้นนะครับดังนั้นการเลียเนี่ยเรียกว่าเป็นการให้การยอมรับหรือมองว่าเป็นครอบครัวแน่นอนดังนั้นถ้าหากน้องเลียเราโดยเราสามารถเช็คได้นะเอามือไปใกล้ๆตามปกติแมวจะดมที่มือก่อนหลังจากมือเสร็จปั๊บ เลียหรือไม่เลียอันนั้นอีกเรื่องนะครับแต่ถ้าเลียแปลว่ามันมองเราเป็นครอบครัวอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมนอนกับเจ้าของเลยครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่หลายๆคนอาจจะชอบและอาจจะไม่ชอบนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ย ผมไม่กล้าบอกว่าอันไหนดีหรือไม่ดีแล้วกันเอาแค่ว่าตามที่เจ้าของสะดวกใจว่าอยากให้น้องนอนด้วยหรือไม่แค่นั้นพอครับแต่ในวงเล็บด้วยนะคำว่านอนในที่นี้อาจจะไม่ใช่นอนที่เตียงเราก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะนอนโซฟาตอนระหว่างเราดูทีวีระหว่างที่นอนโอเคแมวมาขึ้นตักหรือว่าอยู่ใกล้เราแล้วเราก็ลูบหัวมันไปดูหนังไปอันนั้นก็นับเหมือนกันนะครับผมหงายท้องให้จับครับเนื่องจากท้องของแมวเนี่ยเป็นส่วนที่อ่อนแอมากที่สุดโดยตามธรรมชาติน้องจะไม่นอนหงายให้ใครจับอยู่แล้วแต่ถ้ามันนอนหงายอย่างนั้นแปลว่ามันชอบนั่นเองนะครับซึ่งแล้วแต่ตัวอีกนะบางตัวชอบให้ถูหัวบางตัวชอบให้ถูที่ท้องหางตีน ระหว่างโคนตัวกับหางอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ตัวนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมจะไม่กล้าตอบ 100% เนาะแต่เราสามารถเช็คได้นะฮะสมมติว่าถ้าเราจับและน้องยอมให้จับโอเคแต่ถ้าจับปุ๊บแล้วน้องวิ่งหนีอันนั้นแปลว่าไม่ชอบงั้นก็หยุดเสียงคางครับเรียกว่าเป็นการคางแบบเรื่อยๆคางเรื่อยๆอยู่ในลำคอเนาะถ้าหากเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นการทักทายก็ได้ครับแต่ว่าแต่ละตัวไม่เหมือนกันอีกยกตัวอย่างเช่นอย่างแมวที่ผมเลี้ยงเนี่ยตัวนึงชอบเดินกับเดินคู่เลยอะไปไหนก็ไปด้วยซึ่งเตะมาหลายรอบแล้วกับอีกตัวนึงนะครับก็คือจะคางตลอดเวลาเลยเจอหน้าปุ๊บคางเลยพอคางสักพักถ้าเราเดินแบบไม่สนนะมันจะพลิกนอนหงายตัวแล้วให้จับเลยถ้าเป็นอย่างนั้นโอเคก็คือมาเรียกร้องความสนใจนั่นแหละซึ่งน้องรู้ว่าถ้ามันพลิกตัวเมื่อไหร่เนี่ยยังไงผมก็ต้องเล่นกับมันอะทุกครั้งคือไม่มีครั้งไหนที่จะรอดได้เลยนะก็ทั้งหมดเนี่ยได้รวบรวมมาให้แล้วนะครับว่าสำหรับแมวมองเราเป็นครอบครัวมีพฤติกรรมอะไรบ้างเมื่อกี้อธิบายไปหมดแล้วขั้นต่ำ5ข้อขึ้นไป ถือว่ามันมองเราเป็นครอบครัวแล้วนะครับซึ่งแต่ละตัวบอกก่อนว่านิสัยมันจะไม่เหมือนกันแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยมีแน่ๆแค่กี่ข้ออีกหนึ่งเรื่องแต่5ข้อขึ้นไปมันอาจจะมองเราว่าเราเป็นแม่มันแล้วนั่นเองนะมันมี2ขั้นเนาะขั้นแรกก็คือรักกับรักมากมันเป็นแนวนั้นนะครับซึ่งมันมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3แมวรู้ในใจของมันว่ามันรักใครมากที่สุดซึ่งส่วนนี้เรารู้ไม่ได้และไม่ต้องรู้ก็ได้ครับเอาแค่ว่าเลี้ยงน้องให้มีความสุขเท่านี้ก็พอละ